โอ๊ย คุณบีมปล่อยหนูนะคะ
ไม่ปล่อย แกต้องบอกมาก่อน เมื่อวานแกอ่อยอะไรพี่เดียว
หนูเปล่านะคะเมื่อวานคุณเดียวให้หนูถือของไปส่งที่รถแค่นั้นค่ะคุณบีม
แล้วแกมองหน้าพี่เดี่ยวของฉันหรือเปล่า
มองค่ะก็หนูต้องเอาของส่งให้คุณเดียวนี้คะ
แล้วทำไมแกไม่หลับตา
คุณบีมหนูจะหลับตาได้ยังไงล่ะคะ
งั้นฉันจะทำให้แก มองไม่เห็นเอง
บีม ทำบ้าอะไรเนี่ย
พี่เดี่ยว
สวัสดีค่ะคุณเดียว
หวัดดี พี่ถามว่าเธอทำอะไร
ทำไม ออกรับแทนมันเหรอ อย่าบอกนะว่ามันท้องแล้ว2 เดือน
เปล่านะคะ
หรืออยากให้เป็นความจริง
หนูมีแฟนแล้วค่ะคุณบีมหนูไม่มีทางชอบคนเดียวหรอกค่ะ
มันก็ไม่แน่หรอก พี่เดียว จริงสิ เมื่อคืนไปไหนมาทำไมไม่กลับห้อง
อ๋อพี่ไปงานวันเกิดพี่นุกมา ขอตัวก่อนนะพี่จะรีบไปเคลียร์งาน
พี่เดียว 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 มัวยืนทำอะไรอยู่ เช็ดพื้นบันไดให้สะอาดเลยนะ เดี๋ยวท่านประเสริฐเจ้าของโรงแรมคนใหม่จะเข้ามา
ค่ะ
ทำไม่สะอาด หน้าเธอได้เป็นผงเช็ดเท้าแน่ มองหน้าฉันเหรอ
หยุดนะ
ออม
เป็นไรหรือเปล่าฟ้า
ไม่เป็นอะไรค่ะพี่ออม
ฉันไม่ได้กลัวเธอหรอกนะออม เพราะเธอมันเป็นแค่หลานของเจ้าของเก่า ฉันจะไล่เธอออกเมื่อไหร่ก็ได้
เหรอ งั้นก็ไล่สิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปด้วย
โห นึกว่าจะแน่
พี่ออม
อะไรเหรอฟ้า
เมื่อเช้ารถติดเหรอ ถึงได้มาสาย
นิดนึง แต่เมื่อเช้ารถตู้ยางแตกเลยต้องเปลี่ยนรถก็เลยมาสาย
อ๋อ
หนูออม มาสายพี่ไม่ติด แต่ถ้าคิดจะเลิก พี่ไม่ยอม
แหละ เราไม่ได้เป็นอะไรกันนะคะคนเดียว
ตอนนี้ยังไม่เป็น ไม่เป็นไร แต่อีก3 วินาทีข้างหน้า เป็น
อย่านะ จะทำอะไรอ่ะ
พี่เดี่ยวถือว่า มันเป็นของมั่นจากหนูออมนะจ๊ะ
อย่านะ
อย่านะ จะทำอะไรอ่ะ
ออมไม่เกี่ยวแล้วเหรอ
หยุดนะคะคุณเดียว
ออม
ไปคุณเดียวไปนะคะ คุณเดียว
ไป เดียวเดียวอยู่ไหน
อยู่นี่ อยู่นี่ครับ
ขึ้นมานี่หน่อย
อ๋อได้
เป็นไรหรือเปล่าคะพี่ออม
ไม่เป็นอะไร
ขอโทษนะครับ ขอข้าวกินหน่อยได้ไหมครับ ผมยังไม่ได้กินข้าวเลย
นี่ขอโทษนะ พอดีโรงแรมเรายังไม่เปิด ยังไม่มีพ่อครัวหรอก
แล้วมีอะไรให้ผมกินบ้างไหมครับ ผมกินได้หมด
พี่มิว
ออม ออม สบายดีไหม โอ๊ย
5 ปี หายหัวไปไหนมา
พี่ไปทำงานที่สิงคโปร์
แล้วทำไมไม่กลับมา ติดต่อไม่ได้ รู้ไหมว่าคนที่รอมันเหนื่อยแค่ไหน ทำไมใจทำขนาดนี้ มีแค่ไข่เจียวราดข้าวนะพี่มิ้ว
ได้ พี่กินได้
ไข่เจียวฝีมือพี่ออม อร่อยที่สุดในโลกเลยนะ ใจเย็นๆพี่ระวังติดคอ
อร่อยจริง
เออพี่มิว
หึ
ทำไมพี่มิวถึงมาเป็นขอทานเหรอ
อ๋อ จริงๆแล้ว
อะไรกันเนี่ย คุณบีม คุณเดียว
นี่หนูออม นี่เธอ เอาขอทานเข้ามาในโรงแรมเหรอ
เขาไม่ใช่ขอทานนะคะ แต่เขาเป็นแฟนพี่ออมค่ะ
ฮะ เป็นแฟนหนูออม ลากตัวมันออกไปเดี๋ยวนี้
แล้วเดี๋ยวท่านประเสริฐมาเห็น พวกเราจะตกงานกันหมด
ไม่ไปใช่ไหม
ออกไปนะ ออกไป
ไป
พี่มิว
พี่ออมอย่า
ถ้าแกกลับมาที่นี่อีก ฉันจะหักกระดูกแก
ผมกลับมาแน่ เพราะหัวใจของผม อยู่ที่นี่
พี่มิว
อย่าค่ะ
นี่ออม ที่เธอชะเง้อมอง มองหาท่านประเสริฐ หรือว่ามองหาขอทานแฟนเธอ
บีมท่านประเสริฐมาแล้ว
สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าทุกคน
นี่มันไอ้ขอทานนี่
จริงด้วย
พี่มิว
นี่คือคุณจิรายุ เจ้าของตัวจริงของโรงแรมนี้
ฮะ เจ้าของโรงแรม
พี่ออม แฟนพี่ออมเป็นเจ้าของโรงแรม
ได้ไงอะพี่มิว
พี่ขายกิจการที่สิงคโปร์แล้วมาตามหาออม พอรู้ว่าออมอยู่ที่นี่ พี่ก็เลยซื้อโรงแรมนี้
มีอย่างนี้ด้วย
แล้วที่พี่มิวปลอมตัวเป็นขอทานล่ะ
พี่แค่อยากจะลองใจออม ผ่านไป5 ปี นาลีจะเปลี่ยนใจไหม
แหละ เราไม่ได้เป็นอะไรกันนะคะคุณเดี่ยว
ตอนนี้ยังไม่เป็น ไม่เป็นไร แต่อีก3 วินาทีข้างหน้า เป็น
ออม เอ๊ะ จากไป5 ปี แล้วพี่จะรู้ได้ไงว่าออมไม่เปลี่ยนไป
อยู่นี่ อยู่นี่ครับ
ขึ้นมานี่หน่อย
ได้
ขอโทษนะครับ
พี่มิว
ไปสิ
ขอบคุณนะ ที่ไม่ลืมออม
พี่ไม่มีวันลืมออมได้หรอก เพราะว่าพี่รักออม
คุณจิรายุครับ พวกเราต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ล้อเล่นกับคุณจิรายุแรงไปนิดนึง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อย่าถือโทษโกรธพวกเราเลยนะคะ
นะครับ คุณจิรายุ
แหละ
ไม่ต้องขอโทษผมหรอกครับ เพราะว่าพวกคุณสองคน ไม่ใช่พนักงานที่นี่อีกต่อไป
ฮะหมายความว่าไงครับคุณจิรายุ
นั่นน่ะสิคะ หมายความว่ายังไงคะ หมายความว่าเขาไล่พวกคุณออกมาสิ ถามได้
ไม่จริงใช่ไหมครับคุณจิรายุ ไม่จริงใช่ไหมครับ
คุณจิรายุคะพวกเรายังไม่อยากตกงานนะคะ
คุณจิรายุครับให้โอกาสพวกเราสองคนด้วยนะครับ
ขอร้องนะคะ
นี่แหละนะที่เขาว่า สิ่งที่ต้องทำคือความดี สิ่งที่ต้องมีคือคุณธรรม และสิ่งที่ต้องจำคือบุญคุณ เกิดเป็นคน อย่าเนรคุณคน
ดีใจด้วยนะโยกแกได้งานแล้ว ขอบคุณคุณกันพจน์มากเลยนะคะ ที่รับเพื่อนบีม
หยกขอบคุณจริงๆนะคะ จากใจเลยค่ะ หยกสัญญาว่าหยกจะตั้งใจทำงานนะคะ
ครับ อ๋อคุณบีม
คะคุณกันพจน์
พอดีว่าบริษัทเพิ่งได้ดีลกับลูกค้า VIP รายใหม่ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ผมขอยกหน้าที่การดูแลลูกค้า VIP คนนี้ให้คุณนะ คุณหยกไปช่วยคุณบีมก็ได้นะครับ ผมมีค่าคอมให้ทั้งคู่เลย
ได้ค่ะคุณกันพศ
ได้ค่ะคุณกันพจน์คุณกันพจน์จะบอกรายละเอียดลูกค้าให้เราเลยไหมคะ ว่าเขาเป็นใครมาจากไหน หน้าตาเป็นยังไง
อ๋อ เรื่องนั้นผมจะแจ้งพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ พอดีวันนี้ผมมีธุระต้องไปเคลียร์ต่อ
อ๋อ ได้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะคุณกันพจน์
ถ้าอย่างนั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
หูยโชคเข้าข้างเราแล้วยายบีม รีบลงไปหาคุณแม่ฉันกันดีกว่า
ไปสิแก
ไปไปไป
ฮัลโหล ฮะ อะไรนะ แกพูดจริงเหรอ ไม่ล้อเล่นกันใช่ไหม โห ขนาดนั้นเลยเหรอ ได้ได้ ฉันไม่ยอมหรอก เดี๋ยวฉันบอกลูกสาวฉันด้วย โอเค โอเค ขอบใจมากนะแก ที่อุตส่าห์เอาข่าวมาบอกฉัน แค่นี้นะ
คุณแม่คะ หนูได้งานแล้ว
เยโย เรื่องนั้นเอาไว้ก่อนลูก แม่มีข่าวเด็ด
ข่าวเด็ด ข่าวเด็ดอะไรเหรอคะคุณแม่
มานี่
จริงเหรอคะ
จริงลูก
เออ เรื่องอะไรกันเหรอคะ บอกบีมบ้างสิ ได้ปะเนี่ย
แน่ซะยิ่งกว่าแน่อีกหนูบีม สายข่าวป้าไม่เคยพลาด
งั้นถ้าเป็นแบบนี้ แกจะรออะไรล่ะโยก ไปทวงสิทธิ์ที่แกควรจะได้ซะสิ
ฉันไม่พลาดอยู่แล้ว
วันนี้คุณสวยมากเลยนะลูกหมู
คุณก็หล่อเหมือนกันค่ะ
แล้วหล่อกว่าพระเอกซีรีส์ของคุณไหมครับ
ไม่ค่ะ
เอ้าคุณ เราจะแต่งงานกันอยู่แล้วนะ ผมน้อยใจได้ไหมเนี่ย
โอ้โอ้อันนั้นเขาเป็นสามีทิพย์ค่ะ แต่คุณจะได้เป็นสามีตัวจริงแล้วนะ ยังจะน้อยใจอีกเหรอ
ผมล้อเล่น
เออ คุณคะ
ครับ
ถ้าเราเสร็จงานแต่งแล้ว คุณเตือนฉันด้วยนะ ว่าให้ดูเอกสารบริษัท พอดีฉันมีงานค้างเพียบเลย
นี่คุณพักบ้างก็ได้ ไม่ต้องทำงานตลอดเวลาหรอก
ไม่ได้หรอกค่ะคุณ งานมันพันตัว ถ้าหยุดแล้วฉันกลัวบริษัทมีปัญหา
ก็ได้ก็ได้ เฮ้ยทำงานหนักแบบนี้จะมีเจ้าตัวน้อยให้ผมได้เมื่อไหร่เนี่ย
นี่คุณพูดอะไรอายแขกบ้างสิ เดี๋ยวคนอื่นเขาก็ไม่ได้ยินหมดหรอก แขกเหรอ ทำไมหน้าไม่คุ้นเลย แล้วทำไม อีกคนถึงใส่ชุดเจ้าสาวมาด้วย
โยก คุณแม่
ใช่จ้า พวกฉันเอง
สวัสดี คุณแฟน เก่า เป็นไงคะ ไม่ได้เจอกันนานหยกสวยขึ้นไหม
ปีเตอร์ นี่แฟนเก่าคุณเหรอคะ
ใช่ครับ เลิกกันไปตั้งนานแล้ว เพราะเหตุผลที่ว่า ผมจน มีคู่ควรกับเขา
โธ่ปีเตอร์ เป็นผู้ชายที่น่าสงสารจัง แต่ไม่ต้องเศร้าไปนะ เพราะหยกเพื่อนฉัน เขากลับมาแล้ว
หมายความว่ายังไงกลับมาทำไมครับ
อ้าวก็แกรักลูกสาวฉันจะเป็นจะตายไม่ใช่เหรอ ลูกสาวฉันมาหาไม่ดีใจหรือยังไง
หยกคุณกลับไปเถอะ ผมไม่มีอะไรจะคุยกับคุณ
คุณไม่มี แต่หยกมี หยกจะมาทวงสิทธิ์การเป็นเจ้าสาวของหยก
นี่คุณจะมาทวงอะไรตอนนี้คะ เลิกกันแล้ว ทำไมต้องมาตามละลานกันด้วย
แกเงียบปากไปเลยนะ แหม กลัวลูกสาวฉันจะพลากว่าที่สามีของแกงั้นเหรอ แกคิดถูกแล้ว <laughs> ตาปีเตอร์ อย่าหาว่าแม่อย่างงู้นอย่างนี้เลยนะ แกแต่งงานใหม่ สินสอดเป็นล้านเลยเหรอ
คุณแม่รู้เรื่องนี้ได้ยังไงครับ
แหมปีเตอร์ พวกฉันก็ไม่ได้โง่ป่ะ คนรู้จักคุณแม่กับหยกก็มีตั้งเยอะ แกนี่ซื่อบื้อจริงๆ
ขอโทษที่เสียมารยาทนะคะ แต่ว่าฉันต้องขอเชิญพวกคุณออกไปจากงานค่ะ เชิญค่ะ
แหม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  แม่เจ้าสาว กลัวรักปีเตอร์ไว้ไม่อยู่เหรอจ๊ะ ไล่พวกเราใหญ่เลย ก็อย่างว่าแหละเนาะ เพื่อนฉันทั้งเด็กกว่า สวยกว่า แล้วก็ ดูดีกว่า เผลอๆอาจจะรวยกว่าด้วยซ้ำ <laughs> เธอเตรียมใจรอไว้ได้เลยนะ เพราะเพื่อนฉันมาทวงของคืนแล้ว
พอแล้วบีม เดี๋ยวมันจะร้องไห้ซะก่อน ปีเตอร์คะ โอ๊ย เงินสินสอดนั่นหยกขอนะคะ แล้วเราก็มาแต่งงานกัน แทนมัน
เอามานี่
โอ๊ย
ลูกหมู
นี่จ้ะลูกแม่
ขอบคุณค่ะคุณแม่
แม่ติดให้
สวยมากเลยจ้ะเพื่อน
นี่ใครบอกว่าผมจะแต่งงานกับคุณ ผมไม่มีทางหลงผิดซ้ำสองหรอกนะ ผมจะแต่งกับลูกหมูแฟนของผม
ปีเตอร์กล้าปฏิเสธหยกเหรอ
นั่นสิไอ้ตาตัน ของดีๆมากองอยู่ตรงหน้าแต่ดันไปคว้าของเน่าๆแบบมัน
ฉันว่าที่คุณพูดถึงไม่ใช่ฉันหรอกค่ะแต่น่าจะเป็นลูกสาวของคุณมากกว่า อะไรกันผู้ชายเขาไม่เอาก็ยังยัดเยียดตัวเองน่ารังเกียจที่สุด
นี่แกว่าฉันเหรอ
เอาเลยลูกสั่งสอนให้มันรู้จักเสียบ้าง
จัดมันให้หนักเลยเพื่อน
ได้ ปากดีแบบนี้ของแม่ตบสักทีสองทีเลยฮะ
หยุดนะ ลูกหมู ลูกหมูเป็นไงบ้าง พอสักทีเถอะหยก เลิกทำตัวเป็นผีบ้าแบบนี้ได้แล้ว ผมจะบอกความจริงให้นะ ถ้าคุณยังมีนิสัยแบบนี้อยู่ ก็ไม่มีผู้ชายคนไหนในโลกเขาเอาคุณหรอก
นี่แกแช่งลูกสาวฉันใช่ไหม ได้ บีมไปจัดชุดใหญ่ให้มันกัน
ได้เลยค่ะคุณแม่
เป็นยังไง บันเทิงไหมล่ะ
สมน้ำหน้า
คุณแม่คะสะใจอยู่จริงๆเลยค่ะ
นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นครับเนี่ย
อ้าวคุณกันพศมาที่นี่ทำไมเหรอคะมาหาบีมกับหยกเหรอคะ
นั่นสิคะเก่งจังตามพวกเราเจอด้วย
ผมไม่ได้มาตามหาพวกคุณแต่ผมมางานแต่งลูกค้า VIP ของบริษัทผม
ฮะ ลูกค้า VIP
เดี๋ยวบอกนะว่า นายเป็นลูกค้า VIP
ไม่ใช่ผมหรอก แต่เป็นลูกหมูต่างหาก
คุณนุ๊กคะ คนพวกนี้มาพังงานแต่งของฉัน ใช่คนของคุณหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ คนนี้ผมเพิ่งรับเข้าทำงาน
ดีค่ะ ฉันขอยกเลิกงานที่มีพวกเขาดูแลทั้งหมด หรือคุณจะไล่เขาออกก็ได้นะคะ ทำบัญชีดำไว้เลยก็ได้ เพราะคนนิสัยแย่ๆแบบนี้ ไม่สมควรมีที่ยืนในสังคมค่ะ
ได้เลยครับคุณลูกหมู ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ
ส่วนเรื่องค่าเสียหายทั้งหมดนี่ พวกคุณต้องชดใช้ ในโรงแรมนี้มีกล้อง ผมจะเอาไปเป็นหลักฐาน แจ้งความพวกคุณ
แจ้งความเลยเหรอ
ทั้งหมดนี่มันจะเท่าไหร่กันเนี่ย
ไม่เท่าไหร่หรอกค่ะ ก็แค่300,000
300,000
แม่ใจเย็นก่อนนะคะ
แม่จะเป็นลม
ไปข้างในกันเถอะค่ะปีเตอร์ ปล่อยให้คนพวกนี้ชดใช้กรรม
ครับ
เดี๋ยวก่อน ฉันไม่มีเงินชดใช้นะ
คุณแม่คะ เราจะเอาอยัางไงกันดีคะเนี่ย ฉันไม่น่าเชื่อแผนพังงานของแกเลยยีบีม
แกอย่าโทษเขาคนเดียวนะ แม่แกก็ที่ฉันทำ
เอ๊ะ นี่
หยุด พวกคุณไม่ต้องโทษกันเรื่องนี้หรอก เอาเวลาไปคิดดีกว่า ว่าจะชดใช้ค่าเสียหายให้บริษัทผมยังไง ผมจะฟ้องพวกคุณให้หมดตัวเลย
คุณจะพูดค่ะคุณจะพูดคุณจะบอกพวกเราเลยนะคะ
โอ๊ยแม่จะเป็นลมอีกแล้ว
แม่อย่าเพิ่งเป็นลมตอนนี้สิคะ
โอ๊ย
คุณแม่
นกหงส์หยกเกาะกิ่งไม้ใหญ่กระโดดว่องไวไล่กินแมลง นกตัวผู้กระโดดมาแย่ง ตัวเมียก็แกล้งสะบัดหางใส่ ตัวเมียก็แกล้งสะบัดหางใส่ นกหงส์หยกโบกโบยเล่น